อี พี ที่สองนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อี พี ที่สองนะครับ เรายังอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในพระเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ในพระเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะครับ ชั้นสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ส่วนด้านนี้เราขึ้นมาจะเห็นภาพเขียนนะครับ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไทยเรานะครับ ส่วนเดินขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆ ก็จะเป็นภาพเขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับของไทยเรานะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ มาที่นี่ขอบอกต้องเตรียมร่างกายเตรียมขาให้พร้อมนะครับ แต่ก็เหมือนได้ออกกำลังไปในตัวนะครับ ดีมากเลยครับ ขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ ที่นี่มีหน้าต่างล้อมรอบเลยนะครับ ซึ่งลมจะเย็นโกรกสบายดีครับ ส่วนวิวด้านนอกถ้ามองออกไปก็จะเห็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ลมเย็นเห็นทุ่งนานะครับ ขึ้นมาด้านบนอีกเรื่อยๆนี่ด้านนี้ก็จะเป็นภาพเขียนของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับ กับอีกหลายๆพระองค์นะครับ ตอนนี้พักเหนื่อยครับ ดูวิวด้านนอกครับนะครับ องค์ องค์พระใหญ่นะครับ หลวงพ่อชินประทานพรนะครับ ด้านล่างนะครับ หลวงพ่อชินประทานพรนะครับ ลมเย็นมากเลยครับ สวยงามครับ มองออกไปไกลหน่อยก็จะเห็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ มาเลยครับ หายเหนื่อยแล้วขึ้นไปต่อครับ ขึ้นไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้เราได้มาถึงชั้นที่ น่าจะเป็นชั้นที่แปดแล้วครับ กำลังจะขึ้นไปชั้นที่เก้านะครับ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งเราจะไปกราบขอพรนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ชั้นที่เก้านะครับ ตอนนี้ชั้นที่เก้าแล้วนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ มาประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะครับ ลมเย็นมากเลยครับ เย็นสบายนะครับ ขนาดมาบ่ายๆนะครับเนี่ย มาบ่ายๆก็ยังลมเย็นนะครับ บรรยากาศนะด้านบนนะครับ รอบข้างนะครับ สวยงามครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมากราบขอพรท่านกันครับ กราบขอพรท่าน กราบเสร็จก็มายืนรับลมนะครับ ดู องค์พระนะครับ หลวง พ่อชินประทานพรนะครับ สูง เก้า วา เก้า นิ้วนะครับ หน้าตัก ห้า วา สาม ศอก เก้า นิ้วนะครับ สีทองอร่ามสร้างขึ้นในปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับ ไว้พบกัน อี พี ต่อไป